วันนี้พี่มาทำคลิปแบบสอนต่อวัดรอบ goandstop มาน้องๆก็โอเค วันนี้พี่จะมาสอนต่อวัดรอบในรถคาบูนะอืมแล้วก็อย่าแฝงรถหัวฉีดเข้าไปด้วยบางคนอาจจะพูดไม่เข้าใจเดี๋ยววันนี้
Okay.
พี่จะมาสาธิตการติดตั้งให้ดูเลยเราไขน็อตนะครับผมสองตัวออกมาอย่างนี้ปุ๊บ
Okay.
มันยังขึ้นศูนย์อยู่ อ่า มันยังปิดไปอย่างนี้ปุ๊บ อ่าเห็นไหม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nos r Fifteen ไงอีกแล้วนะคุณดูก็วันนี้พี่อยู่กันในแบบลานกว้างทางเลี่ยงครับน้องๆอืมก็ พี่แบบ เคืองใจมากอ่ะคือวันนี้พี่มาทำคลิปแบบสอนต่อวัดรอบ goandstop มาน้องๆคือที่พี่จะสอนวันนี้คือไม่ใช่อะไรเว้ยคือเคืองใจคือเคืองใจว่าไงไหมคือเวลาไปดูคลิปอะไรๆเนี่ยคือ มีแต่รถหัวฉีดแล้วรถหัวฉีดเนี่ยมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วก็เข้าใจอยู่ว่าเออเราเนี่ยอยู่ในยุคที่เราขับรถหัวฉีดใช่ป่ะแต่คือกูโบราณไงคือกูขับรถคาบูอะครับน้องๆคือตังค์กูไม่มีไงกูจนไงนะก็โอเค วันนี้พี่จะมาสอนต่อวัดรอบในรถคาบูนะอืมแล้วก็อย่าแฝงรถหัวฉีดเข้าไปด้วยรถหัวฉีดมันต่อง่ายรถคาบูมันต่อยากอืมหาแล้วหาอีกก็หาไม่เจอนะคนดูก็โอเค
Okay.
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วย ช่องเฟซของผมก็ชื่อชนายุหินรัตน์นะครับผมก็โอเคพี่มันหล่อลื่นนะครับน้องๆ แบบหล่อแบบคนนั่งแอคมอไซค์อยู่อะครับอืมเป็นไง ก็พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเตรียมตัวเตรียมไม้เตรียมมือเตรียมอุปกรณ์นะครับผมอืมพี่จะสอนการต่อวัดรอบ goandstop ของรถคาบูกันเลยดีกว่าโอเคไป ก็โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอุปกรณ์ในการติดตั้ง goandstop ของพี่นะครับผมก็คือมีไขควงกับ วัดรอบ goandstop ของพี่นั่นเองนะครับผมอืมก็ภาษาอังกฤษเกรดสี่ครับอืมนะครับผมแล้วก็รถในการติดตั้งวัดรอบของพี่นะครับผม จะเป็นรถคาบูวันนี้จะเป็นการสอนรถคาบูเลยนะครับผมรถคาบูในที่นี้ก็เป็น Honda Sonic นะครับผมนี่นะครับ อ่านะครับผมใช้ในการศึกษาในคลิปนี้เลยเจ้าบักเทาเนี่ยนะครับผมอ่าตอนแรกเลยนะครับคุณดูพี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้ง goandstop เกี่ยวกับรถหัวฉีดก่อนอันนี้รถหัวฉีดนะอ่าไม่เกี่ยวกับในคลิปนี้นะคือจะเป็นการให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็
Okay.
การติดตั้ง goandstop สำหรับรถหัวฉีด จะต่างกับรถคาบูคือนะครับผมรถหัวฉีดเนี่ยสายเขียวเนี่ยจะติดเข้ากับคอยนะครับผมอันนี้คือยกตัวอย่างสำหรับรถหัวฉีดนะ อ่าอันนี้คือสายเขียวนะคนดูอ่าสายเขียวคือสาย goandstop เนี่ยคือสายเขียวตัวนี้ อืม แล้วก็สายแดง สายแดงเนี่ยต่อเข้าขั้วบวก แล้วก็สายดำที่ goandstop เนี่ยต่อเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ แค่นั้นเองแต่รถ คาบูเนี่ยคือ จะต่างแค่สีเขียวสายเดียว
Okay.
อ่านะครับผมคือ จากปกติแล้วเนี่ยสายหัวฉีดใช่ไหมสายรถหัวฉีดเนี่ยจะต้องต่อเข้าคอยให้คนดูแต่ถ้ารถคาบูเนี่ยเราต่อเข้าคอยแล้ววัดรอบจะไม่ขึ้นต่างกันแค่ นี่ครับ เห็นรถคาบูนะ ต้องต่อเข้าตัว pulser เท่านั้นนะครับผมคุณดูอ่านะครับผมอ่านะครับ คือบางคนอาจจะพูดไม่เข้าใจเดี๋ยววันนี้ พี่จะมาสาธิตการติดตั้งให้ดูเลยแล้วก็สตาร์ทให้ดูด้วยแล้วก็จะมาอธิบายด้วยว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างอืมพี่จะอธิบายการติดตั้งแล้วก็อธิบายคร่าวๆเพราะช่องพี่เนี่ยเป็นคนทำอะไรรวบรัดนะคนดูนะไม่ชอบอะไรที่มันแบบยืดเยื้อ เออนะครับผมก็ก็อย่างแรกเลยนะครับผมกับรถรถคาบูนะอืมนี่ดู นะครับผมก็ อย่างแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องเปิดใต้เบาะมาอันนี้กรณีรถ Honda Sonic นะสำหรับใครที่จะติดตั้งในรถ Sonic นะก่อนที่จะติดตั้งนะคุณดู เราซื้อ goandstop มาเนี่ย สายเนี่ยมันจะสั้นมาก หมายถึงว่าไอ้ปลอกดำเนี่ยมันจะสั้นมากนะคนดูเราต้องปอกนะครับอ่าสมมุติถ้าเป็นรถพวกตระกูลแบตอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยพัน pulser อยู่ตรงกลางแบตอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ตัดที่นิดเดียวหรือไม่เราไม่ต้องตัดเลยแต่กรณีรถ แบตนี่อยู่นี่นะครับผม อ่านะครับก็ คอยอยู่ตรงนี้ อะไรอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่คนละ โยชน์คนละฝั่งกันเราก็ต้องตัดสายกันให้พอดีนะเออขนาดพี่ยังตัดไม่พอดีเลยนะผมพี่ก็ต้องวัดให้มันดีๆสำหรับน้องๆนะพี่แกะชุดสีมาเรียบร้อยแล้วนะผมอ่าเพื่อความไวนะเดี๋ยวคลิปมันจะมืดแล้วอย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องคลี่สาย ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคนดูเดี๋ยวมันจะพังนะครับผม เรามาดูที่แบตเตอรี่ก่อน เราไขน็อตนะครับผมสองตัวออกมาอย่างนี้ดู
Okay.
สายดำนะครับ สายดำเราเราม้วน เราม้วนที่น็อตตัวนี้ นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับผมอ่านะครับ คือ ไม่ยากนะครับผมสำหรับรถคาบูนะ ก็ต่างกันแค่สายเขียวสายเดียวนะครับผมมันมีแค่สามสายแหละก็สายแดงนะครับผมอ่าสายแดงนะครับต่อเข้า
Okay.
แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับผม อ่านะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับผมรถทุกรุ่นนะ
Okay.
ก็พันสายตัวนี้ อ่านะครับ พันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ต่อเข้าไปเหมือนขั้วลบเลยนะครับผมอ่านะครับ อ่ะเรามาดูที่กล่อง goandstop นะผมกล่องวัดรอบนะไฟจะขึ้น แต่ ยังใช้งานไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเรายังไม่ได้ต่อสายเขียวนะผมอ่านะครับ สายเขียวเรายิงอย่างนี้อ่านะครับเราก็พักกล่องน้องเขาไว้ก่อนแล้วเราก็มาดูที่ สายเขียวตัวนี้
Two thousand years later.
อย่าพยายามให้ตกนะเพราะ ของพวกนี้มัน พังง่ายนะครับผมถ้าดับไปอย่างนี้กรณีดับไปอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคนดูเพราะกล่อง goandstop เนี่ยมันดับไปเดี๋ยวมันก็กดขึ้นมาใหม่ได้อ่านะครับก่อนติดตั้งนะคนดูต้องร้อยเข้าเฟรมให้เรียบร้อยนะสมมุติน้องเจาะตรงไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ร้อยเข้าให้ร้อยเข้ารูก่อนสมมุติถ้าเป็นตะปูตระกูล Wave เนี่ย น้องก็ร้อยเข้าเฟรมบนหรือไม่ก็เฟรมกลางอะไรก็แล้วแต่เรื่องของน้องเลยนะผมก็แล้วแต่ที่น้องจะติดตั้งนะสำคัญเลยสายเขียวนะคนดูอ่าตากล้องจับตาดีๆ โอ้โหแรงเกินสำหรับรถหัวฉีดนะ จะต่อแค่เข้าตัวคอยตัวนี้ อ่าแต่รถคาบูเนี่ยต้องต่อเข้าพันเซอร์เท่านั้นนะคนดู มันไม่เหมือนรถหัวฉีดนะครับผมอ่านะครับมันจะมีสามสายสำหรับรถโซนิกนะอันนี้เป็นเครื่อง ซี บี นะแต่พี่พูดโซนิกเพราะมันคล้ายๆกันนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมพี่ก็ใช้ชุดไฟของโซนิกเหมือนกันนะครับผมอ่านะครับมันทำง่ายนะครับผมอ่าแค่นี้ ก็เสร็จแล้วครับ อ่าดู แล้วก็ สายบวกอ่าให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ อ่า ลบ นะครับผมอ่านะครับผมก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยว น้องๆบอกว่าเฮ้ย มันจะติดเหรอวะพี่ทำให้ดูเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะพี่เนี่ยได้ทำการทดสอบมาหมดแล้วนะครับผมอ่าดังนั้นพี่ไม่กล้าออกมาทำคลิปให้น้องๆดูอย่างแน่นอนเออโอเค ก็พอติดงี้ปุ๊บเนี่ย นะครับผมแล้วก็สตาร์ทรถเลย อ่ะโอเค นะครับผมอ่า เดี๋ยวพี่ขออนุญาตตั้งขาตั้งคู่นะเพราะเดี๋ยวการรถล้มการเกิดอุบัติเหตุนะคนดูพอตั้งขาตั้งคู่เสร็จเนี่ยเราก็สตาร์ทเครื่อง มันยังขึ้นศูนย์อยู่ อ่า มันยังปิดไปอย่างนี้ปุ๊บ อ่าเห็นไหม ขึ้นแล้วนะครับผม เห็นไหม พี่แม่งสุดยอดอะครับน้องๆอืมไม่ได้แอคนะครับ ของแท้ นะครับผม เอาจริงใครๆมันติดตั้งก็ติดตั้งได้หมดแหละคนดูอ่าเรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าอย่ามันจะเสียงดังนะคนดู ก็อันเนี้ยคือรอบ ที่รถกำลังวิ่งอยู่นะคนดูอ่านะครับผม อ่ะอันนี้คือฟังก์ชันของ วัดรอบตัว เครื่อง ที่กำลังปั่นอยู่ตอนเนี้ย นะครับผมอ่านะครับต่อมา อันเนี้ยคือรอบสูงสุดที่รถกำลังทำได้ เนี่ยเห็นไหมมันมีคำว่าแม็กอยู่อ่านะครับผม อ่านะครับคือรอบที่รถของพี่ทำได้รอบของพี่ทำได้คือหมื่นห้าขับไปปุ๊บไม่รู้ว่าเครื่องจะแตกหรือเปล่านะครับผมอ่านะครับก็ อันนี้คือ ที โอ ที โอ เนี่ยคือคือชั่วโมงการใช้งานของเครื่องตัวนี้ใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมงแล้วนะผมอ่านะนะผมอันนี้คือ เป็น วัดแบต ข้อดีของ goandstop ตัวนี้นะผมคือเราสามารถดูโวลต์แบตเตอรี่ได้อะเออ
Okay.
ดูโวลต์แบตเตอรี่ได้ แล้วก็กลับมาที่วัดรอบเหมือนเดิม นะผมอ่าโอ้โหจะไปยากอะไรใครๆก็ทำได้ครับน้องๆอืมก็ โอเค เห็นปะครับไม่ยากครับน้องๆ ก็ ใครสนใจนะผมก็สามารถซื้อไปติดได้นะ แล้วแต่ร้านแล้วแต่ราคานะแล้วแต่ rate ราคาว่าจะเท่าไหร่นะครับผมอ่านะครับผมได้ถูกได้แพงก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะก็ โอเคสำหรับคลิปนี้น้องๆได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะ อันนี้คลิปนี้สาระจริงๆแล้วที่พี่ทำมาเนี่ยคือสาระจริงๆแล้วก็โอเคสำหรับรถคาบูนะผมการติดตั้งวัดรอบ goandstop นะก็ จะประมาณนี้นะผมอ่ะให้สาระกันอีกสักนิดนึงคือสายเขียวสำคัญที่สายเขียวเลยรถคาบูเนี่ยต่อเข้าพันเซอร์เท่านั้น แล้วรถหัวฉีดเนี่ย ต่อกันที่คอยหัวเทียนเลยนะผมอ่านะผมก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วติดตามช่องเฟซของผมด้วยช่องเฟซของผมก็ชื่อธนายุเขียนรัตน์นะผมก็ถ้าคลิปนี้มีสาระความรู้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะผมก็โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมฟ้ามืดแล้วนะผมโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ